สวัสดีครับผมยศจันทน์าเสวีครับวันนี้ผมมาชวนปลดหนี้ฮะเมื่อก่อนตอนในอดีตประมาณ4ปีที่แล้วเนี่ยผมเริ่มต้นทําธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งผมเป็นหนี้อยู่4ล้านกว่าบาทเป็นหนี้มานานมากแล้วแล้วก็ปลดมันไม่ได้ครับแต่ว่าบังเอิญว่าได้มีโอกาสดีๆวิ่งเข้ามาชนเราเป็นบริษัทเครือข่ายบริษัทหนึ่งครับ หลายหลายคนกังวลใช่ไหมว่าบริษัทเครือข่ายมันเวิร์กไม่เวิร์กมันหลอกลวงกันหรือเปล่าไม่เป็นไรใจเย็นๆฟังแล้วก็ค่อยไปกับผมนะฮะไม่แน่ถ้าเกิดว่าพี่เปิดใจแล้วได้ฟังคลิปนี้จนจบเนี่ยพี่อาจจะปลดหนี้ได้เหมือนที่ผมปลดได้ก็เป็นได้นะนะฮะส่วนตัวผมเองครับใช้เวลา1ปีในการทรําธุรกิจนียแล้วก็ปลดหนี้4ล้านได้ครับปัจจุบันก็รายได้เฉลี่ยรประมาณเดือนละล้านกว่าบาทครับผมเข้าใจครับว่าหน้าตามไม่เหมือน แต่ก็อดทนฟังหน่อยแล้วกันได้จริงนะครับปีที่ผ่านมาเสียภาษีไปล้านกว่าบาทเฉพาะภาษีนะครับธุรกิจนี้ชื่อว่าอินดีมเป็นบริษัทของคนไทยครับเป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายของคนไทยจดสคบถูกต้องตั้งแต่4ปีที่แล้วเนื้อหาที่น่าสนใจจริงๆจะอยู่ที่ผู้บริหารครับผมคือผู้บริหารของบริษัทนี้คือคุณก้องครับอัครรัตนิติพลหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยก้องอัครรัตน์ไหนไม่รู้จักนะฮะช่องเวิร์ดพอย ช่อง23รายการอายุน้อยร้อยล้านเริ่มคุ้นยังพิธีกรหลักท่านนั้นแหละครับเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเป็นเจ้าของบริษัทผู้ผลิตรายการอายุน้อยร้อยล้านแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทอินดีมที่เราทํากันอยู่ตอนนี้ด้วยครับโดยที่เนื้อหาของธุรธกิจอินดีมเนี่ยมันมีอยู่3ข้อครับที่ทําให้ผมตัดสินใจทําแล้วก็ปลดหนี้ได้แล้วก็ไม่กลับไปเป็นหนี้อีกรายได้ที่ของให้เราเนี่ยมันมากครับมันมากพอมากพอที่จะปลดหนี้ได้ แล้วก็ให้เร็วพอเร็วพอที่จะปลดหนี้ได้คือบางครั้งเนี่ยเรามีรายได้ที่ได้มากนะแต่มาช้าเกินไปเราก็เป็นหนี้จริงบ้างบางครั้งเรามีรายได้ที่ได้เร็วแต่ก็ไม่มากพอที่จะปลดหนี้อินดีมให้ได้ทั้งสองข้อครับทั้งมากและเร็วพอที่สําคัญคือข้อที่สาครับได้มากได้เร็วแล้วก็ต้องไม่กลับไปเป็นหนี้อีกอินดีมให้รายได้ข้อที่3านานพอครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆในยุคปัจจุบันผมรู้ครับข้าวของทุกอย่างแพงขึ้นน้ำมันแพงขึ้นการใช้ชีวิตไม่ได้ราบรื่นแบบสมัยก่อนครับไม่ว่าจะเป็นงานที่เราเคยคิดว่ามันมั่นคงหรือไม่มั่นคงก็ตามอีกสักครั้งนะฮะที่จะหารายได้เสริมแบบที่ทําให้เราพลนหนี้ได้แล้วก็ไม่กลับไปเป็นหนี้อีกครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังหมดเลยเงินมันมาทางไหนพี่ต้องทําอะไรแล้วพี่จะได้อะไรง่ายๆแค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าพี่เริ่มต้นได้แบบพวกเราสมาชิกกว่า200,000คนจะคอยช่วยเหลือพี่ให้อยู่ในทิศทางเดียวกันครับเดี๋ยวเราเข้าสู่แผนการตลาดกันแล้วกันเนาะครับผมในส่วนของระบบแผนการตลาดนะฮะจริงๆเนี่ยผมอยากจะมีเขียนให้ดูเลยนะแต่ที่นี่มันง่ายเกินไปมันง่ายถึงขนาดที่ไม่ต้องเขียนฮะพี่ฟังให้ผมดีๆฟังฟังผมให้ดีๆ แล้วก็เอากระดาษปากกาเขียนของตัวเองก็ได้ที่นี่จะมีสูตรสําเร็จครับเขาบอกว่าธุรกิจไหนเนี่ยที่มีสูตรสําเร็จให้ทําตามนั้นไม่ต้องไปคิดเองจริงไหมทําตามสูตรสําเร็จนี้ครับสูตรนี้เรียกว่าสูตร1 2 3งสง่ายมากโคตรง่ายกําปั้นทุกดินอย่างนี้เลยถ้าพี่ทํา1 2 3สําเร็จพี่หมดนี้ได้แน่นอนครับสูตรข้อที่1คือเริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้างการเริ่มต้นในธุรกิจอินดี้นะครับคือตัวเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้บริโภคข,ของบริษัทนี้ แน่นอนฮะพี่จะมาเอาสตังค์ต่อไปปลดหนี้พี่จะไปซื้อของเซเว่นไม่ได้พี่ต้องมาซื้อของที่บริษัทนี้ในการเริ่มต้นเขาจะมีให้เลือกอยู่2ไซส์ครับไซส์ S กับไซส์ L ก็เหมือนไซส์ของเสื้อผ้าไซส์ s ก็จะตัวเล็กหน่อยถ้าเป็นไซส์ L ก็ตัวใหญ่หน่อยเกี่ยวข้องกับอ่าเงินที่ต้องจ่ายออกไปกับรายได้ที่จะได้รับกลับมาครับถ้าเราเลือกเป็นไซส์ s เราจ่ายเงิน3000กว่าบาทซื้อสินค้าเข้าบ้าน นะฮะเราจะมีโอกาสารับรายได้สูงสุดตามแผนการตลาดที่ขออนุญ,ญาตไว้เนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน5,200บาทต่อวันแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเลือกไซส์ L ก็มีสตางค์หน่อยนะฮะเลือกไซส์ L ซื้อสินค้าเข้าบ้านเยอะหน่อย20,000กว่า 20, บาทครับเราสามารถจะสร้างรายได้สูงสุดที่ขออนุญ,ญาตไว้คือ40,000บาทต่อวันฟังดูเหมือนเวอร์ใช่ไหมแต่มีคนได้แล้วนะฮะมีคนได้แล้วจริงๆวันละ40,000บาทเดือนละ,ละล้านสองนะครับ ก็เปิดมา4ปีมันก็มีหลักฐานความสาเร็จเยอะแยะมากมายอยู่ที่ตัวพี่เองครับผมไม่แนะนําว่าพี่จะต้องซื้อไซส์ไหนอยู่ที่เงินในกระเป๋าพี่กับอยู่ที่เงินที่พี่ต้องการจะได้รับสามารถที่จะเริ่มไซส์ S ได้เงินมาระดับหนึ่งแล้วค่อยอัปเกรดตัวเองเป็นไซส์ L ก็ได้นะครับแต่มันก็เสียตังสองรอบไงฮะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นไซส์ L ตั้งแต่ต้นเลยก็ไม่ต้องไปเสียตังไซส์ S อีกครั้งหนึ่งไงก็ใหญ่ไปเลยทีเดียวก็อย่างที่บอกครับแล้วแต่สตังตัวเอง ถ้าเริ่มได้เสร็จเรียบร้อยถือว่าข้อหนึ่งสำเร็จแล้วฮะง่ายๆแค่นี้เลยสูตรหนึ่งสองสามีสามข้อพี่เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อเหลืออีกแค่สองข้อครับซึ่งเกี่ยวข้องกับร,รายได้ล้วนๆข้อที่สองฮะสูตรเนี้ยบอกว่าให้ตัวเราเองทําการประชาสัมพันธ์ทําไมต้องประชาสัมพันธ์เพราะว่าธุรกิจอินดีมเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่จ้างดาราไม่ได้จ้างโทรทัศน์มาโฆษณาไม่ได้ขายของเอากําไรไปจ้างโฆษณา แต่เขาเอากําไรที่ขายของได้มามอบให้กับสมาชิกทุกคนครับที่เป็นผู้บริโภคของเขาและช่วยเขาทําโฆษณานั่นแสดงว่าตอนนี้เหมือนกับอินดียมนจ้างเราเป็นดาราใช่ไหมก็ก็ออกแนวนั้นก็ได้นะฮะคิดแนวนั้นก็ได้ว่าอินดีมกำลังจ้างเราเป็นนักการตลาดเป็นนักประชาสัมพันธ์แล้วต้องโฆษณาเยอะแค่ไหนถึงจะได้วันละสี่หมื่บาทมันง่ายกว่าที่คิดครับ พี่จะประชาสัมพันธ์กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นคนก็ได้อินดีไม่ว่าเรื่องจํานวนสูงสุดแล้วแต่ตัวเองชอบใจเลยเป็นคนชอบคุยเป็นคนชอบพูดพูดไปฮะประชาสัมพันธ์ไปครับส่งคลิปไปครับโพสเฟซบุ๊กไปครับทางไหนก็ได้ครับที่ตัวเองชอบแต่ขออย่าต่ํากว่า2คนเพราะมันเกี่ยวข้องกับระบบแผนการตลาดที่บริษัทขออนุญ,ญาตกสบอไว้ นึกภาพตามผมนะตัวผมเองเริ่มเสร็จครับสมมุติผมเป็น S หรือ L ก็ว่ากันไปนะครับแล้วผมมีการประชาสัมพันธ์ครับสมมติผมส่งคลิปเนี้ยคลิปเนี้ยคลิปแนะนําบริษัทเนี้ยให้กับคนที่รู้จักแล้วเขาดันชอบใจเห็นโอกาสเหมือนกันอยากกดนี้เหมือนกันเขามาครับเป็นนักประชาสัมพันธ์ซื้อสินค้าไซส์ S 1คนซื้อสินค้าไซส์ S 1นคน2งคนไงอย่างที่บอกนึกภาพตามผมนะเป็นตัวเรามีซ้ายมีขวานะครับ แบบนี้ฮะเกิดภาพแบบนี้ขึ้นเมื่อไหร่บริษัทอินดีมบอกว่าเราจะให้ผลประโยชน์คุณทันที400บาทถ้าเป็นไซส์ S นะครับซ้ายขวา S เงินเข้าเรา400บาทถือเป็นค่าประชาสัมพันธ์บริษัทได้ขายของไหมบริษัทได้ขายของไป 2S เพราะฉะนั้น400บาทนี้มีที่มาที่ไปครับกําไรจากการขายโอนเข้ามาที่เราแล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็น L ล่ะซ้าย L ขวา L เราจะได้เท่ากับ4,000บาทครับเพราะไซแอลซื้อของเยอะบริษัทได้ขายของเยอะกำไรเยอะส่งมอบคืนกลับให้ก็เยอะตามนั้นถ้าเป็น S มาถ้าเป็น L มามันจะมีวิธีการคำนวณครับว่ามันจะได้ออกมาคิดแบบนี้เนี่ยเป็นรายวันสิ้นสุดหนึ่งวันมี S มี L เกิดขึ้นเท่าไหร่ก็ตามจะคำนวณเป็นรายได้ของเราในวันนั้น 1, ทันทีหน้าที่ของเราในข้อที่2คือการทำใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไงต้องทํากี่คน ใช่2คนไงสแสดงว่ามีแค่ S มีแค่ L หรือมี l, l, l s s แลแล้วแต่เลยครับจบหน้าที่เราแล้วครับครับเมื่อกี้เราทำไปข้อที่1ข้อที่2เสร็จแล้วตอนนี้ข้อที่3ครับข้อสุดท้ายที่จะทำให้พี่เนี่ยไม่กลับไปเป็นหนี้อีกก็คือการตามครับตามอะไรตามให้เขามาทำสูตรเดียวกันสูตรเดียวกันนั่นหมายถึงให้เขามาทำสูตรไหนฮะหนึสาม ตามสองคนที่เรามาประ,ประชาสัมพันธ์เอาไว้ให้เขาได้เขาเริ่มใช่ไหนะเริ่มยังเขาเริ่มแล้วใช่ไหมงั้นตามให้เขาทําเขาก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์คนละกี่คนฮนะสองสอง,สองถูกไหมโอเคแสดงว่าเขาได้สตังค์ไหมครับคนเนี้ยที่ประชาสัมพันธ์เสร็จได้ตังค์แล้วเหมือนตัวเองเลยสองคนฝั่งด้านนี้นายคนนี้ได้ตังค์ไหมได้ฮนะเหมือนตัวเองเลยแต่เราทําอะไรลงไปไม่ได้ทําอะไรเราแค่ตามให้เขาทํา แต่บริษัทมองแบบนี้ครับเขาสี่คนนี้อยู่ในองค์กรของเราถ้าไม่มีเราเป็นจุดเริ่มต้นบริษัทก็ไม่ได้ขายของครั้งนี้อย่ากลนั้นเลยเอาสตังค์ส่วนแบ่งไปซะตอนนี้เกิดขึ้นมาครับถ้าเป็น S หมดเลย Ss S เ S, S, S. S. เรานับเป็นคู่แล้วกันเนาะนับเป็นคู่นะสมมุติว่าคู่หนึ่งคู่หนึ่งเเนี่ยได้400บาท4คนนี้เกิดมากี่คู่2คู่ฮะ2คู่แสดงว่าวันนี้เราได้รับเท่าไหร่ 800รบาทโดยที่เราทําหน้าที่เป็นนักประชาสัมพันธ์หรือนักตามนะตอนเนี้กลายเป็นนักตามนะฮะไม่ใช่ฝีมือเราแล้วนะสองคนนี้เขาทําเพื่อรายได้เขาแต่เราได้ด้วยเห็นไหมคราวนี้พอเราตามให้เขาทําเสร็จข้อสุดท้ายบอกแล้วว่าต้องตามให้เขามาตามด้วยเราก็ไปตามให้ในายคนนี้เริ่มแล้วทําแล้วไปตามให้เขาแตกตัวออกมาได้ประชาสัมพันธ์สําเร็จอีกสี่คนฮนะให้สองคนนี้เริ่มทําตาม ทุกคนเริ่มทําตามทุกคนได้สตังค์เหมือนกันไหมเหมือนกันแล้วอยู่ใต้องค์กรเราไหมก็อยู่แล้วค่าจับคู่เราได้ไหมก็ได้งั้นแสดงว่าเมื่อข้างล่างมันเริ่มขยายตัวออกไปเรื่อยๆเมื่อมีการประชาสัมพันธ์แค่สองคนออกไปเรื่อยๆเนื้องานเริ่มทำตามจะเริ่มส่งให้ตัวเราเองมีรายได้400ร0อ1แ3 000, 2 6้ันสองอ้าวตายละ 6,004เราเป็นไซส์ S ครับบริษัทบอกว่าจ่ายให้เราเท่าไหร่5,002จำได้ไหมที่ตัวเองจดไว้เมื่อกี้5,002แสดงว่าส่วนที่เกินมาบริษัทขออนุญาตไม่จัดครับให้เราสูงสุดได้เพียงแค่ตามไซส์ที่เราเลือกคือ5,002พี่มี2ทางเลือกครับรับ5,002ต่อไปเรื่อยๆทุกวันหรือจะเริ่มเก็บออมสตังค์ที่ได้มาอัปเกรดตัวเองเป็นไซส์ L เพื่อไปลองรับรายได้วันละ40,000บาท จากโครงสร้างตรงนี้ครับนี่แหละเงินที่มากพอถ้ามันมาได้ไวพอมันคำนวณทุกวันนะ่ะใช้นี่ได้ไหมพี่ก็เห็นว่าพี่ก็รู้ว่าพีใช้นี่ได้ไมากแต่เช่นเดียวกันครับธุรกิจอินดีนผมบอกแล้วว่าเราจะไม่กลับไปเป็นนี่อีกหลายคนกังวลว่าแล้วถ้าเกิดข้างล่างเขาขยายตัวเริ่มช้าล่ะมันจะเป็นยังไงมันจะมีโบนัสอีกข้อหนึ่งครับที่ผมชอบมากม เราเรียกโบนัสข้อนั้นว่าโบนัสซื้อซ้ําซึ่งโบนัสซื้อซ้ําเนี่ยเป็นโบนัสที่ไม่จําเป็นจะต้องมีการขยายงานการขยายงานอาจจะช้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทได้ขายของเมื่อนั้นแบ่งกาไรให้ด้วยหมายถึงการขายของให้คนเก่าฮรพวกเราเป็นสมาชิกเดิมเนะาะตอนนี้เนี่ยมีอาหารเสริมเราหมดเราซื้ออาหารเสริมเข้ามาครับเดือนนี้ทีมงานมีการซื้อของเข้ามาในเดือนนี้ครับบริษัทบอกง,ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าเราซื้อประมาณ200คะแนนหรือเดือนละประมาณพันกว่าบาทโอ้ oh, พี่ครับพี่มีไรายได้จากอินดีมวันละห้าพันสองบริษัทให้พี่ซื้อเดือนละพันกว่าบาทถามจริงพี่จะไม่สนับสนุนเขาหน่อยเหรอครับเขาให้ไรายได้พี่เดือนละเท่านี้โดยที่เขาขอให้พี่ช่วยอุดหนุนเขาเดือนละพันกว่าบาทอ่ะพี่ก็พร้อมซื้อจริงไหมเราอยากให้ธุรกิจนี้อยู่ไปนานๆครับทุกคนคิดแบบเดียวกันครับฉันพร้อมสนับสนุนบริษัทนี้ ตัวเราซื้อไป1,000คนใต้องค์กรซื้อไป1,000คนละ1 0 0 0 1พัน1,000ฟังดีๆนะใต้องค์กรมีกี่คนก็ตามเราซื้อ1 0 0 0ใต้องค์กรซื้อ1,000บริษัทจะมอบให้เราคนละ20บาทัน,นั่นแหละดูถูกเงินเล็กนะครับอย่าดูถูกเงินเล็กนะฮะเพราะจำนวนคนใต้องค์กรมันไม่เล็กครับวันนี้พี่เริ่มจากสองชั้นต่อไปกลายเป็น4 4เป็น8เป็น16 3 2 64 บริษัทบอกว่าจ่ายแบบเนี้ลึกทั้งหมด20ชั้นผมเคยคำนวณมาเล่นๆคำนวณแบบคนฝันเฟื่องเลยนะคำนวณมาเล่นๆจาก2 4 8 6 3 2 6 4 2สเนี่ยครบ20ชั้นผมจะมีองค์กรอยู่ข้างใต้ทั้งหมดประมาณ2ล้านคนมันเวอร์2ล้านคนผมเคยคำนวณมาเล่นๆครับมันมีอยู่2ล้านคน แต่มันเยอะเกินไปผมรู้มันฟังดูเวอร์ใช่ไหมจากตัวเราลงไป2ล้านคนใช้เวลาเท่าไหร่วะสำคัญนะบริษัทไม่ได้สนใจเรื่องเวลาปีนี้ปีหน้าปีไปอีก5ปีอีก10ปีอีก20ปีขอให้ขยายลงไปข้างล่างเถอะกี่คนนับให้หมดใน20ชั้นเนี่ยครับอ่ะลองคิดกันในความเป็นจริงแล้วกันนะฮะสมมุติเรามีไม่ถึงหรอก2ล้านคนเราทำธุรกิจนี้เต็มที่ละประสบความสำเร็จสัก1%แล้วกัน ช่วยผมคิดนะหนึ่งเปอร์เซนของสองล้านคนเท่ากับกี่คนวาในองค์กรก็สองหมื่นบาทสองหมื่นถ้าสิบเปอร์นมันสองแสนใช่ไหมแถ้าร้อยเปอร์เซนมันสองล้านใช่ไหมงั้นแสดงว่าหนึ่งเปอร์เซนคือสองหมื่นคนปั้ถ้าพี่มีรายได้คนละยี่สิบบาทจากคนสองหมื่นคนแสดงว่าเดือนนี้พี่จะมีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามาจากโบนัสซื้อซ้ำอีกสี่หมื่นบาท ไปกดเครื่องคิดเลขเอาครับที่ผมพูดได้ขนาดนี้ว่าผมท่องมาฮะพี่ไปกดเครื่องคิดเลขเอาเลยว่าจริงไหมสองหมื่นคุณคนละยี่สิบใช่สี่หมื่นไหมยังไม่นับรวมกับรายได้ของโบนัสข้อแรกเมื่อกี้นะที่ได้เป็นรายวันโบนัสข้อนี้ครับจะคำนวณให้หนึ่งเดือนครั้งหนึ่งและโอนเข้าธนาคา,ารให้ในวันศุกร์ของศุกร์ที่สองของเดือนถัดไปครับแค่นี้แหละโบนัสข้อแรกได้เยอะโบนัสข้อแรกจ่ายเร็วโบนัสข้อที่สองให้นาน นั่นหมายความว่าพี่ไม่มีโอกาสกลับไปเป็นหนี้ด้วยซ้ําไปในอินดีมมีข้อมูลให้พี่ๆได้ศึกษาอีกเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดเพียงแค่สองข้อนี้พี่ก็มองเห็นโอกาสหมดหนี้เหมือนที่ผมมองเห็นผมเรียนเชิญครับมาร่วมทีมกันทีมเราจะเป็นทีมคนมีหนี้ที่จะปลดหนี้ด้วยธุรกิจอินดีมลองนึกภาพดูนะฮะวันนี้ไม่ต้องมีเงินเยอะหรอกครับวันนี้ถ้าเกิดชีวิตเป็นของพี่เอง ชีวิตของพี่ไม่จําเป็นจะต้องจ่ายหนี้สินให้กับใครชีวิตของพี่ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยชีวิตของบ้านที่พี่อยู่ไม่ต้องไม่ต้องสามสิบปีถึงจะหมดรถที่พี่ขับไม่ต้องเจ็ดปีถึงจะจ่ายหมดแต่ทุกอย่างที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นเงินสดหมดเลยแล้วก็ยังมีเงินใหม่ๆเข้ามาในทุกอาทิตย์ในทุกเดือนอครอบครัวจะมีความสุขขนาดไหนครับขอจัดก,กันด้วยคำคมแล้วกันนะฮะที่เราเคยได้ยินใน Facebook กันเยอะแยะ,ยะมากมายนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เกิดขึ้นมาจาก ครอบครัวที่ร่ำรวยไม่ผิดหรอกครับแต่ให้พวกเราเนี่ยสร้างครอบครัวที่ร่ำรวยด้วยฝีมือเราเองก็ดีกว่าครับผมยศดจันทาเสวีพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ